ขออภัยเด้อ อั่น ที่ทำผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอให้ อั่น หาย หายดีให้ดีนำกันบัดนี้ บ่ให้ร้ายเครียดกันเด้อบัดนี้เด้อ
เออแม่นความ
ญาติพะเยาเฮาก็ให้ดีให้เศร้าซะ
อืม
เฮา
ว่าซั่น
ญาติยาว
อืม
ขอเฮาขอขมา
เขาให้ดีให้เซา
เออ
เจ้าที่ว่าเฮาได้เครียดได้ให้เจ้าได้ตบได้ตีเจ้า
อืม เฮ็ดให้เจ้าน้ำตาตก
ขอโทษขออภัย
บ่ให้มีบาปมีกรรม
บ่ให้มีบาปมีกรรมเด้อบัดนี้เด้อ คิดว่า
อืมอ่าแม่พรให้ลูกได้ก็บ่ถือโคตรโกรธเคืองเนาะ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่าก็พี่แหละ ได้ลงมาทางเรือนน้องเต้าหรือน้องมะนาวเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็อ่าหมอเพิ่นมาแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นเฮ็ดพิธีเรียบร้อยหรือบ่ จั่งใดก็สิได้ขึ้นไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะ ไป อ่ะโอเคเนาะทางเราก็สิได้เข้าไปหาทางน้องมะนาวน้องเต้าเพิ่นก่อนเด้อเนาะอ้ายสบายดี
ไปตลาด เด้อลงเถอะเด้อบักโมเด้อ
โดยเจ้าสำบายดี
<laughs>
อืม
สาวไร่สาวทอง
โดยเจ้าเอาสำบายดี
โดยสบายดีคือกัน
มาเพิ่นได้กินน้ำอ้อยบ่
โดย
อืม
แม่นน้ำอ้อยน้ำตาล
ให้สิมี น้ำตาลเนาะให้
น้ำตาล
แม่น
สิหวานกว่าเก่าบัดนี้
กินไหม
บ่ยันยันหวาน
บ่
ยังเป็นหวัดบ่
อืมเนาะ
ว่าเจ้าจะกินเบิดได้ล่ะเด้อ
ปากหวานกว่าเก่า
บ่แม่นว่าเอ้ยซื้อมาให้12ก้อนสิไปกินเบิด12ก้อนนี่โหยโอ้ยไปหาหมอโลดมื้อนี้
ไว้
โอ้บางคนก็กินกับข้าว
ถุงเท่าใดสาวไล
ฮะ
แล้วได้สาวไร่นะ
สิบพัน
ถุง10,000มีอยู่12ก้อน
อืม
อืม
ไปกินไหว้ข้าวไหว้บ่ายข้าวกิน
เก็บไว้เด้ออีหล่าเด้อเจ้าจะไปกินเบิดได้
แซ่บอยู่บ่ อย่ากั้นกินแบบนั้นแหม
หวานเด้อเฮ้ย เอาไว้ก่อนจะเอาไว้ก่อนน้ำตาลน่ะ
อืม
กินเบิดก่อนตัวนั้นมาเอาไว้ก่อนตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิไว้ให้ให้ไอ้เตอเพิ่นเอาไว้เตอเตอ
เล่นแม่ เล่นแม่น้ำมูกเขา
อืมหมดรวมเราเนาะหมดเขา
อ่าไว้ให้มันก่อนนี่น้ำตาลนี่
เอาน้ำตาลไว้ในเตอเดี๋ยวเพิ่นสิกินเบิดหามันมันหวาน
อืมเดี๋ยวเพิ่นกินเบิดเดี๋ยวเพิ่นสิหวานแรงโพด
เล่นไม่ได้
อืม
ทางจางหูชอบไหมเด้อ
เดี๋ยวสิกินหลายเดี๋ยวสิว่า
อยากกินแล้ว
ทำไมเพิ่นเอามามืดแบบนี้
อืม
มืดบ่มุมมองมืดบ่
เป็นนำเป็นบ่เป็นนำกล้องเจ้า
นั่งนั่งจุดนั้นบ่ บ่
เบิ่งกล้องเจ้าคลิปแต่ละเทื่อคือมืดตลอด เป็นนำกล้อง
โอ้เป็นน้ำกล้องบ่
เป็นนำเจ้าปรับเป็นนำเจ้าปรับ
โดย บ่ได้บ่ได้ปรับได้
เออ กินแล้วข้าวเที่ยงนะยังทันได้กิน
เป็นไง ยังมีสิแต่ก็ซื้อมาฝากเลย
กินหยังซะอันนี้น่ะ
มันก็ขนมนี่
น้ำตาลนี่แหละ
มากินมาแล้วกับขนมนี่อ่ะ
ซื้อมาอยู่ก็ซื้อแต่แตงโมได้บ่ได้ซื้ออันกับข้าวมาจ้ะ
เอ้า คิดว่ามามื้อนี้คิดว่าทางแม่หมอเพิ่นสิมาทำพิธีก็เลยแบบว่าย้านว่ากินข้าวกินน้ำ
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
ย้านว่าแขกคนหลายมาส่องเบิ่งก่อน
อืม
มาแล้วบ่ซะ
มีใช่มาแล้วคนเอาเบอร์ก่อนเอาเบอร์โทรมาแล้ว
บางเทื่อเพิ่นบ่โทรซะบ่รอเก้อบ่
อืม
บ่รอยาเลย
เอ้า
สร้างว่าแท้
เนาะ คือช่างว่าแท้ เราอยากให้เพิ่นมาบัดเอาเบอร์เพิ่นนี่
เพิ่นเอาเงินเดะ เพิ่นเอาเงินหลายสามพันบาทพู้น
เอ้าใช้ว่าบ่เอาซั่น
สรุปแล้วเอาเงิน
อืม
ไสว่าบ่เอาเงินซะ
อือ ตาแต๋วพู้นน่ะเอา เว้าอยู่
เอ้า คือว่าได้ยินแม่เจ้าเว้าว่า
อืม
อั่น แล้วดีเซาแล้ว แล้วแต่สิให้ ให้ข้าวสารเพิ่นลำถ้วยว่าซั้น
อือ แล้วเว้าคือซื่อ
อืมเพิ่นเว้าเพิ่นบอกมาเลยว่าสิเอาค่าย3,000บาท
แล้วเอาเงิน อืม
โอ
โอ้
้
เนาะทางแม่น้องมะนาวก็บ่มีเงินก็
อย่า
คือว่าเด้เนาะ
อืม ย้าแหล้วคิดว่า
อืม
สิแล้วแต่สิให้เนาะ
เนาะแม่นแม่น้องมะนาว
อืม
อืม เพิ่นคิดว่าเห็นว่าบ่มีเงินมีคำแล้วต่างช่วยว่าซั้น
เว้าเมื่อวานนี้เด้
อืม
อืม
บัดนี้ว่าสามพันเนาะ โอ้ มันก็ล้านปลาย
อืม
สั่งค่าของ
อืม
แต่ทางน้องเพิ่นก็บ่มี
ล้านห้าล้านโอ๊ยเกือบล้านเกือบสองล้านพู้นแหละ
เงินแน่เนาะก็บ่ดี
3,000ก็เท่าไหร่ล้านล้าน
ล้าน
ล้าน
ห้าล้านหก
ปลาย
ห้าล้านหกพู้นแหล้วเนาะ
พู้นแหล้วเนาะ
ล้านปลาย
ฮ้วย
อืม
แพงเติบ
เกือบล้านเก้า เกือบล้านแปดล้านเก้าพู้น
ตำที่นี่เห็นบ่ตำที่นี่
เห็น เห็นฮอดหลักกะสี
แม่นบ่เพราะว่าบ่มีเบอร์เพิ่นบ่
มีเบอร์เพิ่นเอาเบอร์ให้ก่อน
อืมเพิ่นเอาเบอร์น้องอ้อนเนาะอืมโดยโดยโดย
น่าจะเอาอันเบอร์เพิ่นไว้เนาะ
แต่ว่าเรื่องเงินสามพันบาททางแม่ก็เฮ็ดบ่ หรือว่าบ่เฮ็ด พอรู้แบบนี้แล้ว
เอานำคนอื่นเด้สาม สามพันบาท
แต่ว่าเจ้าเนี่ยฟรีแล้ววะ
จักแหล้วจักดอก
ข้อยได้ยินแม่เจ้าเว้ามื้อวานนี้น่ะ
อืม
เพิ่นปัวฟรี เพิ่นอิโตนเจ้า แบบว่าปัวให้แล้วนี่แล้วแต่แม่เจ้าสิคิดเห็น แล้วตักข้าวสารให้เพิ่นจักถ้วยจักใดเพิ่นก็ว่าไป บ่ได้เอาเงินนะแม่เว้ามื้อวานนี้ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าทางเจ้านี่บ่ได้เอาเบอร์เพิ่นไว้
สิได้ เกให้นางไพ่นี่แหล้ว
บ่เว้าเรื่องนั้น เราเว้าเรื่องนี้ก่อน
อือเว้าเรื่องนี้ก่อนบ่
แม่น
เว้าเรื่องหยัง
บ่ตัดตอน
มีสติมีสติ
ตัดนี้นะ
เราคุยเรื่องนี้ให้จบก่อน
มีสติมันต้องมีสติ
แล้วคือชื่อว่าแล้วบัดแล้วเอาคือเก่า
เจ้าแหล้วเพิ่นยังบ่ทันมา
บ่แม่
ถ่ายคิวก็เอาอะ
เนาะจักเพิ่นสิเว้าจั่งใดเจ้าก็
เพิ่นบอกแม่เจ้าแล้วว่า เพิ่นสิเอาข้าวสารนำลำถ้วย แล้วแต่สิให้ เพิ่นว่าเพิ่นสงสารเจ้า
เพิ่นทันได้มาเดะ เราทันได้เว้าปากต่อปากกับเพิ่นเดะ
คือว่าเนาะแม่น้องมะนาวนี่เพิ่นได้ยินว่าเพิ่นเอานำคนอื่นเนาะ3,000บาท เพิ่นก็คิดว่าแม่หมอนี่สิมาเอานำแม่น้องมะนาวนี่3,000บาทคือกันกับคนอื่น
อืม อืม
แต่แท้จริงแล้วนี่
อืม
ทางเบอร์โทรติดต่อเพิ่นก็บ่ได้เนาะ ตอนแรก
ต้องรอเพิ่นติดต่อมาอย่างเดียว
ตอนแรกแรกข้อยคิดว่าเอาเบอร์เพิ่นไว้ แท้จริงแม่นเอาเบอร์เจ้าของให้เพิ่นเนาะ ก็ยากแหน่แหละ ถ้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่โทรมาเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก่อนอยู่ร้านแดงเก่า
ฮะ
ร้านแดงเก่า
หมอนะ
บ่ อั่น น้ำปลาน้ำก้อนนะ นี่
น้ำอ้อยนี่
อ้อย อือ
แต่แต่เก่าเห็นเพิ่นขายอยู่ธาตุโพนแต่เก่า
อันนี้เว้าเรื่องหนึ่งแบบไปน้ำอ้อยน้ำตาลพู้น
แม่น เนาะ
เลยเนาะ
พี่น้องเอ้ยอย่าถือสาเพิ่นเด้อเนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
ก็ย่าเพิ่นได้เนาะ
แม่น
อืม
อืมเพิ่นเป็นคน
สิได้ถ้าเว้าเรื่องนี้ผัดว่าหลุดไปใส่พู้นน้ำตาลอยู่บ้านนาแดงพู้น
ถามอยู่ดีดีเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ
สมองคือเสื่อมไปสมองลืมง่ายเลย
เออ
นั่นแหละเพิ่นจึงว่าว่าให้เจ้าตั้งสติ
เออ
มีหยังก็ให้มีสติ
แม่น
อืม
เอาสติมาก่อน
สติแล้วบ่แม่นสตังค์เดะ
อ่า เอาสติมาก่อนแล้วเจ้าน่ะสิควบคุมตัวเองได้
สติ
แล้วก็เว้าอิหยังมันก็ไปตามที่เราบอกเราสอน คันว่าเจ้าคุมสติตัวเองบ่ได้แล้วเราเว้าแนวหนึ่งเจ้าเว้าไปอีกแบบหนึ่งมันก็ไปคนละเรื่องเลยบัดนี้น่ะ
นี่แหละเนาะ คุมสติบ่ได้
อันนี้น่ะเผอิญว่าเราคุมสติตัวเองบ่ได้แล้วก็บ่อยู่กับเนื้อกับตัว เราต้องคุมสติตัวเองเด้ออีหล่าเด้อเด้อ คันเจ้าอยากดีอยากเซาเด้อ เออ นั่นแหละ
คือบ่ชื่อบัวทองวะ
นั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า ที่แรกพี่น้องเอ้ย
มันยังบัวทอง
เนาะ
ไผชื่อบัวทอง
สว่างจั่งบ่อยากให้
โดน
โอ๊ย ข้อยชื่ออาเหมย
ถือสา น้องเพิ่น
มือบ่เนี่ย
บ่ให้ถือคนคนไทยเพิ่นน่ะเนาะ
อือชื่อข้อยชื่ออาเหมย
อืม สิ่งที่เพิ่นเว้ามาก็อาจจะแบบ
อืม
จริงบ่จริงเราก็บ่รู้แต่บ่ให้ถือสาเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นแบบนี้เนาะ
ถือสาเพิ่นแม่น
คือเราเว้าได้นี่เราบอกเพิ่นให้มีสติแต่เพิ่นเว้าไปทางใหม่
อืมมีสติอยู่
แม่น
อ่า เพราะว่าเพิ่นก็อาจจะคิดว่าบ่อยากให้เราบอกเพิ่นเนาะ
แม่นบ่ซะมัน
อืม
เป็น อยากให้บอก
สติอยู่ รู้จักอยู่
จักแล้วเจ้าคือบ่ปฏิบัติตามแหละ
อืม
จักจะถามเปลี่ยนบ่เปลี่ยน เราต้องคุย
อยู่บ่
เนาะแต่งคันแต่งกินแล้วเรายัง
บ่แม่นบ่
ไล่ขึ้นเรือน
เจ้าน่ะเป็นลูก เพิ่นน่ะเป็นแม่
ก็คือเอื้อยน่ะว่าอยากให้เจ้าแต่งขันมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่น
ให้ขอขมา ขอขมาแม่ที่ว่าอันที่ผ่านมาน้องเพิ่นตีแม่ตบแม่หั้นเด้
แม่น
โอ้สิบ่รับช่างให้พูด
สิ่งใดบ่ดีเนาะ
บ่บ่
เอ้า
บ่เว้าแบบนั้น
แล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงเด้ออีหล่า แบบว่าการที่เอื้อยมาถ่ายทำเจ้านี่คือเอื้อยก็อยากมาบอกมาสอนให้โตเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนความคิด อ่า ความเกลียดให้กลายเป็นความแพงหั้นนะ บ่เอาความเกลียดมาเป็นที่หนึ่งหั้นนะ เอาความรักความแพงมาก่อน
เข้าใจ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
เออ นั่นแหละ ขอโทษ
เพราะว่าเคยไปโบสถ์เพิ่นบอกหลายเทื่ออยู่
เออ
อืม
เออ นั่นแหละ เราก็ต้องเก็บมาใส่ใจ
อืม
อันสิ่งที่เพิ่นบอกแนวดีดีเราก็ต้องใส่ใจหรือว่าพัฒนาตัวเองเนาะ
ถ้าแนวบ่ดีก็ลืมมันไปก็ได้
เออ
บ่ต้องจื่อตัวน่ะ
แม่น อันที่เจ้าเว้าว่า
ชีวิตเราสิมีความสุข
อันที่เจ้าเว้าว่าแม่เครียดร้ายเจ้านี่ก็คือ
ถ้าแม่น
อ่า ตัวนี้ก็ให้ตัดไปเนาะ เอาความดีที่แม่ดูแล
อืม
เอาแว่นมาแหน่เจ็บแขวแล้วบัดนี้แขวโปกใหม่
เจ้า
ซั่นแล้วเจ้าหลายเจ้า
เออ
ไปบ่เป็นแล้วบัดนี้
ไปบ่เป็นแล้ว
บ่แม่นแขวแมงบ่
แขวโปกใหม่นะเดี๋ยวโปกโปกใหม่
เดี๋ยวบอกใหม่ ชาวไร่เพิ่นก็บอกสอนน้องเพิ่นอยู่เนาะ
เออ
แว่นไว้แหน่
อือ
เออ ก็คือสิแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันก็แช่แว่นรับตาพุก็เจพุ
โอ้ย
โอ
อ๋อต้องได้ไปเอาให้ก็ได้
้ย คนเรามันก็
พับตาแล้วเนาะ
เออ
เออสิบ่พับตาบ่ฉันตาสิบ่เห็นบ่
คนบ่ตายก็พับแหล้วเนาะ ใช้ตาค้างตลอด
โดย
ก็พริบตานำแหล้ว
ก็ คือเว้าแหละเนาะ เราก็บอกน้องส่ำที่เราบอกได้เนาะ
แม่น
คันสิเว้าแบบเร่งรัดแบบร้ายอีหลีแล้วก็ย้านเพิ่นเกิดความเครียดขึ้นมาหั้นนะ
แม่น
เนาะ
ว่าแล้วเนาะ
อืม
แต่ใบหนึ่งได้แว่น
อ่า เป็นจั่งใดจั่งแต่
อ้าวเราเหยียบเรามือคมกวาบเลย
อ่า
เอ้า เจ้าคือคม
บ่เห็นมัน
ที่แล้วบอกมือบ่มันบาดมือค่ะ
บ่เห็น อืม
มาแต่ละเทื่อยืงแต่แว่น
หน้ามันสิเกลี้ยงสิก้อยแล้วเป็นยิบยิบอยู่
เจ้ามันร้อนเนาะ
ส่ำนี้แหล้ว เอาส่ำใดซั้นบ้านนอกบ้านนาเรา
ยิบยิบอยู่
ล้างอยู่บ่ซั้นน่ะ
โดย โดย
ล่างอยู่
เว้า
เป็นขนโป่ง
อืม เนาะ
โป่งลง
เกลี้ยง จักเทื่อดีจักเทื่อเซา
เอามาจ้ะ
ดีบ่
เนาะ
แม่นๆๆ
ไปแม่ลงไปเอาไปให้หยังเด้อเที่ยนี่เฮาสิเฮ็ดให้น้องเพิ่นขอขมาแม่นี่
โดย สบายดีเนาะ แนวใด
ว่าจั่งใดแม่หมอสิมา
เพิ่นยังบ่มาบ่
อา
ยังบ่ได้เบอร์โทรเลา เลาเอาเบอร์โทรหลานไป
โอ้ยเนาะ
ถ้าเลาโทรมาพุ่นแหละ
ค่อยเก้อได้ซะเนาะซื้อซี้นหมูยังไว้ท่า
อืม
ยังบ่ได้ซื้อ
อันยังบ่ทันซื้อ
เออไคอยู่สากันซื้อนี่บ่แรงเดะสิเน่าเนาะ
บ่ได้ซื้อ
คันสมมุติ
มันเอาแล้วปลาเขาก็มี
คันสมมุติว่าบัดเพิ่นมาเดะซะ
โอ้ ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องมะนาว
แม่นอยู่จักเทื่อชื่อหลายเดะจ้ะ
โอ้ย โตก็เนาะ
บ่ทางใหม่
เว้าให้หัวกว่านี่
คันสมมุติว่าเพิ่นมาแล้วสิทันบ่นี่
บ่ทันเนาะคันมามื้อนี้น่ะเนาะคัน
ต้องเป็นมือใหม่แหล้วเนาะ
เป็นมื้อใหม่แหละ
อืม
ย้านบ่มาดอก
อืม
ผมบ่ได้โทร
คันบ่มาคันเพิ่นมา เพิ่นมาแล้ว
ข้อยเดะคิดว่าซุมเจ้าติดต่อเอาเบอร์เพิ่นบ่แม่นมีแต่ให้เพิ่นเอาเบอร์คันว่าเพิ่น
เนาะตะกี้ว่าเราอั่นตะกี้ว่าเราเขียนให้อีอ้อนดอกมื้อนั้นได้มันไม่เราเอาเราเอาของอีอ้อนเมือ
ลืม โอ้
ตาย
อืมบัดบัดทางเรา
ยนางอ่อนเพิ่นเนาะ
อั่น สิติดต่อได้ยากเนาะ
แม่ อืมคือป้านี่ก็บ่จักว่าเนาะไป ที่ว่าเราเขียนให้หลานของเราจีเจี้ยมามาเบอร์เจ้า
แม่หมอเพิ่นเอาของหลานเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ติดต่อมาบัดนี้
อืม
อืม
เอาให้หลาน
อืม เพิ่นบ่ได้มาซ้ำเนาะแม่เนาะ
มาจ้ะ
เจ็บสันหลังหั้นเด้แม่ก็
อืม แพงรักแพงได้เว้า
ไปแม่
โตก็นวดให้เลาเด้อ มาน่ะนอนให้เลานวดให้เลาแหละ
แม่สาวไลเพิ่นกำลังแต่งขันหาเนาะให้น้องมะนาวขอขมาแม่เนาะแม่นบ่ค่อยค่อยเว้าถูกบ่สาวไล
อืม แม่น ให้
เพราะว่า FC ใด
เพิ่นแต่งขันห้าขอขมาแม่
หลายๆคนเนี่ยบอกเนาะ
แม่น
อืม
ก็มี FC หลายคนบอกแนะนำมาเนาะเฮ็ดไป
จักเทื่อดีจักเทื่อเซาเนาะ
อืม
เฮาก็ว่าดอกไม้เพิ่นมาเพิ่นพี่น้องก็มี
สารน้องเพิ่นได้เนาะ ฮอดซ้ำน้องเพิ่น
FC หลายคนได้เพิ่นว่าว่า
เอาไปมันเช่าที่ว่าเอาผ้าจีนนะป้ามาแม่มา
อ่า
ขออภัยเด้อ
นี่
อั่น ที่จำผิดประการใดก็ขอโทษขออภัย ขอให้ อั่น หายจากหายดีให้ดีนำกันบัดนี้บ่ให้ร้ายเครียดกันเด้อบัดนี้
เออ
เออแม่นความ
เด้อ
พะยะพะยาวเฮาก็ให้ดีให้เซาซะ
อืม
ญาติ
ว่า
เฮา
พี่น้อง
อืม
ขอเฮาขอขมา
เราให้ดีให้เซา
เออ
เจ้าที่ว่าเฮาได้เครียดได้ร้ายเจ้าได้ตบได้ตีเจ้า
อืม เฮ็ดให้เจ้าน้ำตาตก
ขอโทษขออภัย
บ่ให้มีบาปมีกรรม
ขอให้มีบาปมีกรรมเด้อบัดนี้เด้อ ผิดหวัง
อืมอ่าแม่
แรง
พรให้ลูกได้ก็บ่ถือโทษโกรธเคืองเนาะ
เรารับเอาค่ะ
ใจดีให้เซาถูกได้บาดนี้เนาะ
แม่รับขัน
แล้วก็
ย่อ ๆ
เออบ่ให้มีบาปมีกรรมแล้วที่ว่าเฮ็ดกับแม่
บ่ให้ลูกมี กรรมแบบอ่าที่ว่าลูกเฮ็ดไปก็
ว่าไหม
เป็นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ที่ลูกอ่าเฮ็ดไปก็
เจ้าก็เว้าไปแล้วแล้ว
บ่ฮู้โตเนาะ
เออ
ว่าให้เว้าไปแนวใดเจ้าจะให้
อืมโดยโดย
มันเป็นห้องว่าไปแค่อมอม
บอกเนาะ
เออเจ้าก็เว้าไปเออแม่ก็บ่โกรธบ่
ได้
โดยโดยเออ
หยังดอกลูกดีเศร้าซะบัดนี้บาปมี
บ่โกรธบ่หยังดอกเนาะ
ในห้องวันนี้
กรรมเจ้าสิเออ
โดย
ในห้องใช่ไหม
อืม
ในห้องอะไร
มีแต่เจ้าว่าเออบ่ให้มีบาปมีกรรมแหน่ลูกเฮ็ดหยังก็
อืมเนาะก็ถือว่าลูกให้เนาะแบบเฮ็ดไปแบบบ่ฮู้โตเนาะ
ในเสาเลย
อืม
ในเสาเลยนะ
โดยโดย
จะเขาบอกได้ไหม
อืม
อืมเว้าก็เออเพิ่นแต่งขันให้เด้
มีแต่
มีแต่ว่าว่าเอ้ยเพิ่นยังน้อยบ่บ่ถือโทษ
เว้าบ่เป็นก็ดีเศร้าอยู่ดอกเออ
ปัญหาสี่คู่
โกรธภัยเพิ่น
โดยยับมาใกล้กันพี่ยับมาพี่ยับมาใกล้พี่ป้า
อืม
ขันห้าบัญชีคู่
ปัญหาสี่คู่
จักแล้ว
เอ้า
เทียนน่ะ
มีเทียนอยู่น่ะ
สาวไลสี่คู่ว่าซะ
โอ้สาวไร่เจ้านับ
ป้าข่อยว่าหาแน่ยังอยู่พุทธคู่หนึงโน่นน่ะ
เจ้านับหัวนั่นบ่ โอ้ยจะพ่อแม่แล้วจะว่าบ่ออกดอกอันนี้
เนาะเอออย่าดอกอย่าดอก
คันหาเป็นคันซี
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออได้อยู่
สามคู่แล้วครับ
โอ้ยเนาะ
สร้างว่าเนาะสา
สี่
สี่บ่
ไล
หนึ่งหันสองสาม
สิบ่
คันซี้ซะเนาะ
สิ
คู่ชี
โอ้ยสาวไลเนาะ
ไปได้ยินแล้ว
เราเป็นปัญหาเลย
ตั้งแต่เกิดมาแต่น้อยจนเฒ่าหาก็ได้ยิ้นแต่
โอ ยเนาะ
เอาใหม่บ่ซั้น
คันซีบัดนี้เคยได้ยินแต่คันหา
อ่าอย่าดอกขอโทษขออภัยแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าอัน
โอ้อันสี่ครึ่งนะสี่ครึ่ง
สามคู่
อ่า
บ่เนาะ
หมอว่า
เอาสี่ครึ่งบ่เพราะว่า
เพิ่นแหละเพิ่นตารักเด้
แม่ก็ยังเว้าบ่เป็นเนาะ
อืม
สามคู่คู่ชี
อืมโดยบ่เป็นบ่เป็น
อย่างดิ่งหนึ่ง
อืม
เออเออๆยังมาใกล้กันนี่
ข้าผาแหละเอาโลดบ่ดิ
สามบาท
ว่า
ตีเป็นเลขแล้วบัดนี้เนาะ
ตีเป็นเลขแล้วบัดนี้
แต่พร้อมกับถึงหมอสิ
โอ้โหเอาเด้อืมแต่ก็แห
อืม โดยโดย
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมบ่กล้าแม่ตัวเองก็บ่กล้าหอมแก้มบัดนี้เฮาแพง
แต่ข้อยก็ยังบ่กล้าข้อย
บ่เออบ่
ว่าแต่น้อง
หอมเด้อ
กล้าบ่โอ้
มะนาวเดะ
หอมเด้อข้อยแม่ข้อย
หอมเลยข่อยแม่ข่อย
หอม ข้อยหอม
เออ
เนาะแม่กับลูกความแบบ
ถ้าพูดเดี๋ยวจะหอมบ่
หอม ข้อยหอมแม่
อ่าในระหว่างแบบว่า แม่กับลูกแสดงความรักต่อกันแบบว่าเฮายอมแม่นี่แต่ผู้นั้นบ่กล้าแสดงออกแต่แบ่งปันอยู่เนาะ
แม่ ฮัก ดูแต่ว่าบ่กล้าก็มี
อืม
ก็คือแม่เราเนี่ยเรารักลูกเราอยู่แต่เราสิบ่แสดงออกให้อ่า
เพราะ
แม่
คนได้รู้หั้นนะ
ว่าเพิ่นแสดงการกระทำ การปฏิบัติ บางคนนี่
มีแค่
โดย
บ่แม่นว่าสิรักกันได้กอดกันเนาะ
ผู้ใหญ่แค่บัด
โตกินหลายเฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
มีแค่ผู้ใหญ่
แต่อยู่ของเก่าแล้ว
เลือดลงแข้ง
อืม
มันบวม
บ่
กินข้าวกินน้ำบ่ได้ไปใช่
อืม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 
ไงแหละ
โดยโดยบัดนี้ก็คือเว้าแหละเนาะเฮาก็มาหาน้องก็ได้ยินอันเว้าหมู่บ้านนี่ว่าสิเกี่ยวกับอ่าเฮ็ดทางแม่น้องมะนาวเพิ่นเล่าให้ฟังว่านี่เพิ่นว่าทางหมอว่าสิมาเฮ็ดเกี่ยวกับทางผีทางสางเนาะ
ฉันนั่นดื้อ
อ่ามื้อนี้
เขาเลยเนาะมันจะป้อนแข้งป้อน
ปัญหามื้อนี้ก็คือ
เดี๋ยวนี้พออะไรพอเท่านั้น
ยังบ่ได้มาเนาะ
รู้ไหม
อืมเรายังบ่ได้มามื้อนี้ว่ารอเพิ่นโทรมาอย่างเดียวเนาะแม่เนาะอื
ป้าว่า
ม
บอกเงินนำผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจดีได้อ
อ้าว ขอ
เงินไม่ดินบุญ
ค่ะ
ขอเงินไว้ดินบุญ
เดือนสามเดือนสามไม่สามคำนี่
เออเอ้ยเนาะ
แล้วเบิ่งแม่นี่ถึงยังชีนั่นตะกี้แล้วว่าบ่ได้เอาหยังทายให้เราละเท่าไหร่ก็เอาเพิ่นว่า
เออๆโดย
บัดนั้นป้านวลว่าโอ๊ยเราเบิ่งมีจังชีเบิ่งได้เอาเงินได้3,000บาท
อืม
อืม
อืมตะกี้ว่าเท่าไหร่ก็เอา
เน้นเว้าคือซื่อเนาะ
คือติ
ที่ว่าว่าเท่าใดก็เอาบัดมาเฮ็ดแบบ
ก็คือคืออะไรนะคือคืออะไร
อืม
ตัด ตัดเป็นทางการเนี่ยเฮ็ดหยัง
อืม
เราผลิตชามกายนี่เนาะ
เรียบร้อยก็เอาเงินเงิน 3,000เนาะ
เมียผลิตชามกายนี่เราตัด
อืม
อื
วิธีนี้
ผัวลิ้นชา
ม
เออ
อืม
ลืมมาเมียลิ้นชา
อืม อืมเป็นว่าให้เลย
เนาะ
โอ้ยบ่ติปานใดเนาะลงหน้าลงหลังแหละ
มันส่งกันแล้วอะเนาะ
เออ
กัน
ติไปเลย
ก็บ่ติแหละเนาะลงหน้าลงหลังนะเพื่อนพี่น้องเอ้ยลงลงแต่บัดนี้
เราไม่ว่า
เมียเลาลิ้นชาว่ะเนาะ
ว่าอืม
อืม
ตัด
ผัวเรา
มันเป็นเพศแชมป์นะเชียวจะเนาะ
ดินเช้าเมียเราดินเช้า
ที่เพศแชมป์ใช่ครั้งแรก
โดย
คักบ่
เด็กคุงตา
เอาบ่คันเอาให้
แจ้งครับบอกให้
เอาแล้วเสือนุ่งเลยเนาะอืม
ตา มันจะ
อืม
แม่ว่าเจ้าอยากได้
อืม
เจ้าอยากได้แล้ว
นุ่ง นุ่งให้ผัวเจ้าแยงบ่
เลงครับผูกเครื่องครับ
แพ้แพ้ตาบ่
อืม
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย
ม่วน
เด้อให้แม่กินน้ำอ้อยเอ้ยมาให้กินน้ำนะแบ่งปันกัน
กินคนเดียวก็เจ็บคอ
ภาคแรกเสียไปตัด
อืม
เสียไปตัดเสียผู้เสียแขน
โอ้ยไปสั่งเสือเพชรตัดยามนี่มันฮ้อน
ร้อนจ้ำโอ๊ย ร้อนจ้ำเบิ่งแหน่
ใช้ย่ำไปบุญไปบุญใช้ย่ำไปบุญไปชินนะ
ใส่แล้วมันอึดอัด บ่มันอึดอัด เสื้อยืดเราธรรมดา
อืมโดย
ยามบ่ใส่บาตรเนาะ
ใส่ง่าย
มื้อนี้ก็สิน้อยนะมื้อนี้
ข้อยว่าบ่ใส่ข้อยเสื้อแพตัดน่ะ มันอึดอัด
มื้อนี้มันสิน้อยมื้อ
เบ่งแรงๆปานว่างูกินเขียด โอ้ยใส่สะออนข้อยใส่เสื้อแพตัดน่ะ
ใกล้แล้วใกล้บุญแล้ว
อืมมื้อนี้มีไผมาหลายบ่
บ่นะห่างๆไปเลยนี่
ห่างไปได้อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสร้างบ่คือว่าที่ใดคือแบบมาหา
ไผสิ
สิซังเจ้ามีแต่คนแพงเจ้า
เพิ่นมีเวียกไปบ่อนอื่นเด้
มีเวียกไผก็มีเวียกสิให้มาถ่ายแต่โตนว่าซะมันเวียกอื่นมันก็ปะแล้วเว้า
บ่แม่นแนวนั้นแบบคนอันเข้ามาตะกี้แต่ก็เขียนคือหลายเขียนยาแล้วอะบ่ค่อยมีนะ
อืม
เพิ่นไปเวียกไปงานเฮ็ดความหยาบ่เนาะ
โดย
บ่มุงแต่ง
โอ้เวียกเบิดนั่นแหล้วอะ
ฟังคนหยาเพิ่นแหล้วเลยว่า
อืมไผก็มีเวียกมีงานแล้วอะ
อืม
ก็ยังมีเวียกคือกันแหน่นี่ก็ไปมื้อนี้ก็สิลงมาก็แล้วเว้ากับโตวานนี่เด้สิแต่งขันให้โตขมาแม่ ลงมาว่าย้านโตบ่เฮ็ดโดดมาเว้าแล้วโตเฮ็ดอีหลีโลดเฮ็ดก็จะได้ไปผิดถูกๆซั่นแหละน่ะ
อืม
อืม
สี่ครึ่งบ่
สามคู่หนึ่ง
สามคู่สามคู่คู่ชี้ได้เด่มเดียว
ทำไมก็เป้าแฮงเนาะ
เทียน เทียนเบิดบ่หรือว่าจั่งใดสาวไล
ก็เป้าแฮง
เหยียบเทียนเบิดได้
ถูจับได้เนาะ
โอ้ยขอโทษขออภัยเพื่อนพี่น้องเอ้ย
อุตส่าห์ว่าสิให้แม่เพิ่นขอขมาดีดี
ก็ โอ้ยอุตส่าห์ก็
บัดแฮ่งเทียนบ่ครบขันห้าเนาะ
เออ ว่าสิเฮ็ดดีๆแล้วได้
โอ้ยเนาะ
บ่ครบซะบัดนี้เนาะก็บ่เป็นไม้คู่อยู่ได้ดอกไม้น่ะอยู่ดอกไม้
อย่าดอก จั่งใดก็
นี่ใดก็อย่าดอกเพิ่นขอขมาแล้วได้กอดแพงกันทั้งแน่เลยอืมบ่เครียดบ่ร้ายเด้อบัดเด้อ
อืม
โดย
ก่อนหยังก็มีสติเด้อบัดนี้เด้ออ่าแบบประเภทแบบเฮาไปหยิบของเพิ่นคือกัน คันเราสิเอาหยังนั่นก็เราก็ต้องมีสติเราต้องคิดว่าเออคันเราเป็นคนก็อ่าเล็กอ่าลักลักของเพิ่นนี่เนาะ
อืม
เราก็ต้องคิดโอ๊ยคันเป็นคนขี้ลักขี้เล็มนี่บ่ดีเดะเราก็ต้องคิดเอาตัวนี้มาก่อนเด้อแม่นบ่เอ่ยบ่อืมเราก็บอกอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือเว้าแหละน้อง
ถ้าเพิ่นสิฟังเนาะ
อ่าหากแต่คือเว้าแหละคันเราบอกไปบัดนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบเคร่งเครียดเนาะบ่เป็นตัวของตัวเองแม่นบ่แม่นบ่ที่ว่าเราบอกสอนเจ้านี่นะแบบทำให้เจ้าบ่หรือว่าแนวใด
ได้ยินอยู่บ่เอ่ยบอก
เวลาเอื้อยบอกเอื้อยสอนอยากร้ายอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่ได้อยากให้อืมหากแต่คือคือเฮ็ดหน้าว่าซั่นแต่คือบ่ยิ้มยิ้มเด้
กินหลายกินหลายให้แข้งจั่งใหญ่น่ะ บ่กินหลายกินเป็นเวลา
พอแล้ว
โดยโดยเนาะอ้าวให้พี่น้องเอ้ยแต่เราก็กินข้าวเนาะกินข้าวแซ่บแล้วก็หาวกินยาแล้วก็นอน เบิดหาแข้งขาใหญ่อ้วนแน่บัด
อ้าวแม่ก็หาวลูกก็หาว
หาทะลุไปได้
เวลาเดียวบัดนี้เนาะ
อ้า ๆซะ
เออ
เราสิให้เพิ่นนอนซะเนาะ
อ้าๆสิบ่รบกวนเพิ่น
อืมเราก็สิได้เมือแล้วให้เพิ่นนอนก่อนเด้อซะเด้อ
เพิ่นนอนจ้าพักผ่อนบัดนี้เนาะ สบายดีเฮาบ่ได้ทางนี้น้องมะนาวเนาะ
โดยสบายดี อ่า เราก็ได้ขอตัวเมือก่อนซะเนาะ
พรบัดนี้มาเพิ่งโตหั้นนะก็เลยบ่บ่ได้มาซะ
ให้พักผ่อนก่อน
บ่ได้มาซั่นเนาะ
บ่อย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางสาวเหมยเองก็เข้าไปถ่ายทำทางน้องมันเต้าหรือน้องมะนาวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทางมามื้อนี้เพิ่นก็ได้ขอขมาลาโทษแม่เพิ่นเนาะ เพื่อบ่ให้มีบาปมีกรรมให้ดีให้เซาว่าซั้นซะเนาะ อ่า ทางเราก็สิได้ขอตัวเมือเด้อเนาะ ถ้าว่าทางเรานี้ผิดพลาดใดก็ขอโทษขออภัยในที่เด้อเนาะ อ่า มาฮอดนี้พ้อกันคลิปหน้า มาฮอดนี้สาวเหมยเองก็สิได้คำว่าสบายดีเด้อ。